ดูดวงชาวราศีพฤษภ นางมาเตือน คนคนนี้คิดร้าย นะผมปัญหาต่างๆที่เข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว โดนกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับประเดประดัง นะผมดวงชะตาอะไรของคุณเนี่ย นะผมก่อนอื่นหมอซันแนะนำนะผมให้คุณพบภัยรีพินาศศัตรูหมู่มารพังพินาศ นะผมเขาเชื่อกันอย่างนั้นนะผมพบภัยรีพินาศกันแก้คุณไสยมนต์ดำนะผม นะองค์นี้สองร้อยห้าสิบบาทนะผมเป็นพระผงนะผมพระเก่าพิธีใหญ่นะครับผม นะผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า นะผมและให้พบคู่กับเหรียญปางสะดุ้งมารนะผมถ้าเป็นไปได้พบเหรียญปางสะดุ้งมารให้พบติดตัวไว้นะครับ ปางสะดุ้งมารศัตรูหมู่มารยังพังพินาศ นะผมนะครับมารต่างๆเข้ามายังสะดุ้งออกไปท่านก็คิดดูแล้วกันปางสะดุ้งมารนะครับผมเหรียญเก่านะครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ด้วยโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาซะที่ไหนตรงนี้จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานงานเงินแต่ว่าสวยทั้งสวยทั้งหล่อทั้งรวยทั้งเฮงทั้งปังทั้งประสบความสำเร็จคนคนนี้ นะครับเข้ามาคิดร้ายเพราะว่าอิจฉาไงครับ เขาอิจฉาไงล่ะ เพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาคนมันอิจฉา นะครับจะเรียกว่าบ้าก็ได้นะบ้าตามล้างตามผลาญไม่เลิกนะเป็นคนบ้าไปแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภทำยังไงครับหนีสิครับให้ทำยังไงได้ครับสู้กับใครไม่สู้สู้กับคนบ้าเลย เพราะฉะนั้นนางมาเตือนนางนางคือมาจากไหนแล้วผมก็คือนางฟ้าบนสวรรค์ชั้นฟ้านำพาซึ่งความประสมเร็จนางฟ้าแม่ทูลหัวนั่นเองเทวดาประจำตัวท่านนั่นแหละ แล้วผมจะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาหลบหลีกจากคนประเภทนี้ที่เข้ามาคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกับดวงชะตาของชาวราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเป็นคนรูปหล่อหน้าตาดีรูปสวยจิตใจงดงามเป็นนางฟ้าบนสวรรค์จิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีไปไหนมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตาครับคนคิดร้ายมันคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีเขาอิจฉานั่นเองดวงชะตานี้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมีเงินล้านเข้าถามหามีเงินทองบารมีวาสนาปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้ามีไหมมีเพราะฉะนั้นอยู่หาจังหวะบั้นปลายชีวิตจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้ท่านยืนหยัดต่อสู้เดอะสตาร์ส่งแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดซ้ายสามดาบขวาสามดาบตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเทมเรนนักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองแต่ว่าให้ระวังกับใครบางคนที่คอยกลั่นแกล้งยื้อแย่งอาจจะทำให้เกิดทะเลาะวิวาทเกิดขึ้น แต่เรื่องราวต่างๆถ้าผมตกตำแหน่งเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีดดาบปักลงมาตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์ลุยโชคจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา สองเหรียญบังเกิดขึ้นด้วยถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้ครับ ครับผมเดี๋ยวอย่าลืมรับรับชมคลิปต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาชาวราศีพฤษภ ภาพรวม เดือนนี้ชาวราศีพฤษภจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆ ดวงดาวส่งพลังงานเชิงบวก ให้คุณมีความมั่นใจ และกล้าที่จะก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย การตัดสินใจที่รอบคอบจะนำพาความสำเร็จมาสู่คุณ ด้านการงาน ในช่วงต้นเดือนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในการแสดงความสามารถ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายครีเอทีฟ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เช่นนักออกแบบนักการตลาด หรือผู้ประกอบการจะมีไอเดียใหม่ๆ ที่สามารถนำมาต่อยอดธุรกิจได้อย่างน่าสนใจ ตัวอย่างเช่นหากคุณเป็นนักการตลาดอาจจะได้รับมอบหมาย ให้ดูแลแคมเปญใหม่ ที่ท้าทายความสามารถแม้จะรู้สึกกดดันในตอนแรก แต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถทำให้แคมเปญประสบความสำเร็จเกินเป้าหมายที่ตั้งไว้ สำหรับผู้ที่ทำงานประจำช่วงกลางเดือน จะมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งหรือเพิ่มความรับผิดชอบ อาจมีการย้ายแผนกหรือได้ทำงานในโปรเจกต์พิเศษ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะใหม่ๆ แม้จะต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมการทำงานที่เปลี่ยนไปแต่สิ่งเหล่านี้ จะเป็นประโยชน์ต่อความก้าวหน้าในอาชีพของคุณในระยะยาว ปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาการเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและการทำงานเป็นทีมจะช่วยให้งานราบรื่นขึ้น หากมีความขัดแย้งเกิดขึ้นให้ใช้วิธีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ และมองหาทางออกร่วมกัน ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีแต่ต้องระมัดระวังการใช้จ่ายในช่วงต้นเดือนอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับบ้านหรือรถยนต์ เช่นการซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ชำรุด หรือค่าบำรุงรักษารถยนต์ที่สูงกว่าที่คาดการไว้ ช่วงกลางเดือนจะมีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มจากงานพิเศษ หรือการลงทุนแต่ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ โดยเฉพาะการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล หรือตลาดหุ้นควรกระจายความเสี่ยง และไม่ลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่เกินไป ตัวอย่างการวางแผนการเงินที่เหมาะสมสำหรับเดือนนี้ แบ่งเงินเก็บ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้เพื่อเป็นเงินสำรองฉุกเฉิน ลงทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำ เช่นกองทุนรวมตราสารหนี้ ใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับความบันเทิงและงานอดิเรก ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจหรือค้าขายเดือนนี้จะมีโอกาสขยายฐานลูกค้า และเพิ่มยอดขายได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความงามสุขภาพหรือไลฟ์สไตล์ ช่วงต้นเดือนควรเน้นการทำการตลาดออนไลน์ และสร้างคอนเทนต์ ที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดลูกค้าใหม่ การใช้โซเชียลมีเดีย อย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยเพิ่มการมองเห็นแบรนด์และสร้างการมีส่วนร่วมกับกลุ่มเป้าหมายยอ ตัวอย่างกลยุทธ์การเพิ่มยอดขาย จัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าประจำ สร้างแพ็กเกจสินค้าที่คุ้มค่า จัดกิจกรรมไลฟ์สดเพื่อนำเสนอสินค้าใหม่ ร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์ในการรีวิวสินค้า ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนจะมีโอกาสได้ร่วมงานแสดงสินค้าหรืองานอีเวนท์ที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ธุรกิจ ควรเตรียมตัวให้พร้อมทั้งด้านสต็อกสินค้าและทีมงานการพบปะลูกค้าโดยตรงจะช่วยสร้างความประทับใจ และความไว้วางใจ ซึ่งจะนำไปสู่การซื้อซ้ำ และการบอกต่อ คำแนะนำพิเศษ หนึ่ง ใช้ช่วงเวลานี้ในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานและธุรกิจ สอง รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน สาม เปิดใจรับฟังคำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ สี่ ระมัดระวังการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับการเงินก้อนใหญ่ ห้า ใส่ใจสุขภาพและออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อรักษาพลังงานในการทำงาน โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภ ในการพัฒนาตนเอง และสร้างความก้าวหน้า ในอาชีพแม้จะมีความท้าทายบ้างแต่ด้วยความมุ่งมั่นและการวางแผนที่ดีคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรค และประสบความสำเร็จได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้